สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gacha Rangers นะฮะ วันนี้ผมจะมารีวิว อาซาคุระโยนะฮะ ธาตุไฟเหมือน เหมือนกับนัตสึเลยนะฮะ แต่ว่าผมว่าตัวเนี้ย skill มันดูดีนะ แต่ใช้จริงเนี่ย ก็ต้องรอดูกันนะฮะว่าจะเป็นยังไง มาดูกันเลย skill แรกนะฮะ buff อมตะเพิ่มการต้านทักษะ ก็ธรรมดานะ มาดู skill ที่สอง เพลงดาบสุญญากาศ สร้างความเสียหาย ขัดข้องกัน ยกเลิกได้สองอมตะ อ๋อ ก็คือมันก็ไม่ได้มีอะไรโดดเด่นนะฮะ แต่ผมมองว่า จุดขายของมันอะคือ skill นี้เลยนะฮะ ในการแบบหยุดศัตรูอะไรแบบเนี้ย โอเค มาดูเรื่องเกียร์กันดีกว่านะฮะ ถ้าเป็นเกียร์ฟรีนะฮะ ผมแนะนำเลย ค้อน โล่กระเป๋า หรือ หรือถ้าใครต้องการ damage นะฮะ ก็ธนู โล่กระเป๋าก็ได้ แต่ว่ายังไม่อยากให้ลดแร่มันมากนะฮะ เพราะว่าแร่มันก็น้อยอยู่แล้วนะ แล้วก็ถ้าค่าแฝงดีเนี่ย ผมว่าตัวนี้เป็นตัวที่เก่งตัวหนึ่งเลยนะ ก็ต้องรอดูนะฮะ ส่วนก็อย่างที่บอกนะฮะ มันเป็นสายพลังมี damage ก็อยากอยากให้มันมี damage ที่เยอะกว่านี้หน่อยเนาะ ถ้าใส่ค้อนเนี่ยมันก็จะกลายเป็น damage สะสมไปแทนนะ แต่ว่าก็ได้เหมือนกันฮะ ใส่ค้อนก็อาจจะอึดกว่าธนูก็ได้ แล้วแล้วแต่คนไปประยุกต์ใช้เลย เดี๋ยวโอเค โอเค ผมขอใส่เป็นอาพรล่อปีแล้วกันนะฮะ มันโล่ไม่มีนะ โอเค ดึงมาจากตัวนี้กันดีกว่า โคนนี่นักเรียนขอถอดอันนึงนะ โอเค เดี๋ยวผมขอทดลองด่านนี้เลยดีกว่านะฮะ จะได้เห็นชัดๆ ผมขี้เกียจด้วยแหละ ขี้เกียจไปแบบโฟกัสที่อื่นอะไรแบบเนี้ย คือ คือถ้าจะให้ผมมองนะ ตัวนี้กับนัตสึอะ คือเทียบกันในยุคปัจจุบันนะ มันก็ไม่รู้ดิ แต่ถ้าอ่าน skill อะผมมองว่าตัวนี้ดูดีกว่า แต่ถ้าเป็นนัตสึเนี่ย อ่ะ เดี๋ยวมาดูค่าแฝงกัน ดู ดูมันเป็นอย่างเงี้ย แล้ว แล้วคือแบบ โดนทีเดียวตายเนี่ยนะ คือเข้าใจนะว่าบอสด่านนี้มันตีแรง แต่มัน ค่าแฝงมันเป็นอย่างนี้เหรอ นี่ผมใช้มาครั้งที่สองนะ ไม่ ไม่ใช่ครั้งแรก ไม่รู้ว่าเป็นที่ผมคนเดียวหรือเปล่า แต่ว่าแบบ ก็ดูแล้วกันนะ ว่าแบบหลบ มันน่าจะใกล้เคียงห้าสิบแล้วอะ ต้านก็ ต้านก็มีแล้วนะ ตั้งหกสิบเลยนะเนี่ย ต้านหกสิบ หลบ สี่สิบเก้า แต่มัน เฮ้ย มันขนาดนี้เลยเหรอ แปลกๆแล้ว ผมใส่เกียร์ผิดหรือเปล่าเนี่ย โอ้ คือถ้าค่าแฝงมันเป็นอย่างเงี้ย นัตสึมันก็ชนะอยู่แล้วนะฮะ จะ โอ้โห ผมไม่อยากพูดเลยว่าแบบ ไอ ranger ตัวสูงๆเนี่ยมัน ค่าแฝงไม่ค่อยจะดีแต่มันมันก็ไม่ใช่ทุกตัวใช่ปะ เออ แต่ช่างมันเถอะครับ แล้วก็ ผม เขาเรียกว่าอะไรนะ ถ้ามีตัว buff เสริมข้างๆอ่ะ คือ ranger มันเล่นเป็นทีมใช่ไหมมันก็น่าจะ เป็นตัว support ทีมที่ดีอยู่ แต่เป็นตัวแบกเนี่ยมันก็ต้อง มันก็ต้องดีนิดนึงอะนะ เรื่องค่าแฝงค่าอะไรแบบเนี้ย เต็มสิบผมยังให้เจ็ดอยู่นะ คือแบบผมก็ยังไม่รู้ไงว่า เฮ้ยมันเป็นมันเป็นที่ ไอ ดี ผม ไอ ดี เดียวหรือเปล่า ที่มัน เนี่ยแบบ เออ เริ่มดีขึ้นอะไรเนี่ย ที่มันเป็นแบบเนี้ย เออ เฮ้ย ผมก็ไม่ได้ใส่เกียร์เน่าเลย What ทำไมเป็นอย่างนี้ หรือว่าเลเวลผมน้อยไป ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ เออ เลเวลมันเกี่ยวหรือเปล่า มามาเล่นด่านนี้ดีกว่านะฮะ อะไรนะ แดนล้าง แดนล้างแห่งขวากหนามนะฮะ ผมมองเลยนะ เขาเรียกว่าอะไร มาเล่นเป็นทีมอะ เท่ โหด โหดไม่โหดช่างมัน แต่มันเท่อะครับ แบบ เออ skill เหมือนนัตสึดูดู ไฟ ไฟเหมือนกัน เห็นไหม เออ เฮ้ย บอสด่านนี้ตีแรงไม่เท่า ด่านเมื่อกี้เหมือนมันจะแบบรวมพลังใช่ไหม แล้วก็ตีลงมาครั้งเดียว แต่อันนี้คือ ตี ตีหลายๆตัว มันเป็นอย่างนั้นเนาะ มันก็เลยดูแบบ ด่านนี้ก็เลยดูแบบอ่อนกว่าด่านเมื่อกี้นะ ถ้าตัวเราแบบ โหดถึงแล้วอ่ะ มันก็จะรู้เลยว่าด่านเมื่อกี้ไม่อัดพลังใส่ ranger ของเรา เออ อะไร อะไร อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับเกมนี้ แต่ แต่จะพูดอย่างนี้ก็ไม่ได้เนาะ เพราะว่าด่านนี้ผมเล่นเป็นทีม ก็ ดูแล้วกันนะ ว่าแบบ พอมีทีมเสริมตัวเสริมอะไรแบบเนี้ย เราก็ มันต่างจากหนึ่งหนึ่งกันแล้วล่ะ เพราะว่า ตัวที่เรา คิดว่ามันแบกอะ มันอาจจะเป็นตัว support ก็ได้เนาะ มันจะเดินไปแบกคนเดียวไม่ได้ใช่ป่ะ แต่จะพูดก็พูดไปนะฮะ มาลอง พี วี พี อะไรดีกว่า มาเจอของจริงลีกทองแดง อาทิตย์นี้ไม่ได้ไต่เลยอะ แบบ ดู ดูสนุกแล้วกันนะ ดู skill เพราะว่า คือ ไอ ดี เนี้ยมันขึ้นทองหนึ่งได้แล้วล่ะ แต่ว่า ผมไม่ได้ไต่ไง มันก็เลย นั่นแหละครับ เนื่องจากอยู่ลีกทองแดงนะฮะ ผมก็เลย ขอเล่นๆ อ้าว ตัวเล็กเฉย ก็ เฮ้ย จะชนะไหมเนี่ย เดี๋ยวผม ผมลองปล่อยออกมาตัวเดียวกัน คือ คือผมอยู่ในลีกล่างๆไง ผมอยากจะทดสอบให้มันเต็มที่ใช่ป่ะ ผมก็เลย ปล่อยออกมาตัวเดียวเลย แต่น่าจะไม่ไหวแล้วล่ะ ดู ดูทรงนะ เพราะว่ามันเป็นธาตุไฟด้วย ลีกล่างๆนี่คือถามว่าน้ำเยอะไหม โอ้โห ตู้ เดี๋ยว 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 เดี๋ยวผม ผมขอไปดูก่อนนะฮะ แต่ถ้าถามว่าสมัยนี้น้ำน่ากลัวไหม ก็ไม่นะ เพราะว่าไม้ก็เยอะ ถือว่าเยอะมากแล้วใช่ป่ะ เออ โอเค โอเค น่าจะชนะแล้วแหละ คือแบบ ตัวนี้นะ ถ้า ให้เทียบกับคิริวใช่ป่ะ เออ คิริวมาธาตุไฟป่าวะ โอ้ ไม่ได้เล่นนานลืมแล้ว ผมก็ยังมองว่าคิริวอะดูดีกว่า คือ เออ บางคนอาจจะเพิ่งมาเล่นไง ไม่รู้จักคิริว แต่ว่า ถ้าตัวเร็วๆสุดนี้ก็น่าจะนาสึใช่ป่ะ ถ้า คือความจริงไม่ได้อยากให้เปรียบเทียบตัวละครเท่าไหร่นะ แต่บางตัวมัน skill หรืออะไรมันคล้ายกันจริงๆก็ ก็เปรียบเทียบก็ได้ แต่ว่า มันทุกอย่างนะ มันมีจุดดีจุดเด่นของมัน บางตัวมันอาจจะเหมือนกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ ก็ได้ แต่ว่าค่าแฝงมัน จะเหมือนกันไหม อันนี้ก็ ไม่รู้นะฮะ คือจ้าง skill อย่างเดียวไม่ได้เนาะ มันก็ต้องใช้จริงดู เหมือนกัน โอเค เดี๋ยวผมลองเอาไปตีกับ ไอ ดี ลองเล่นๆนะฮะ ว่า เฮ้ย ไอ ดี นี้มัน ได้ ได้ collabo มาเยอะแล้วอะ มันจะเก่งเทียบเท่า อะไร อะไรนะ ไอ ดี ลองหรือยัง เนาะ คือ ถามว่าสร้างใกล้เคียงกันไหม ห่างกันประมาณ สี่ห้า เดือนนะฮะ ก็ ไม่ได้นานมาก ถึงขนาดห่างชั้นขนาดนั้นนะ แล้วก็ ผมก็ไม่ ไม่ค่อยได้ขยันเล่นเท่าไหร่ อาจ อาจจะเป็นว่าช่วงหลังๆมันขี้เกียจนะฮะ ใช่ โคตรขี้เกียจเลย ตัว ตัวข้างมีทั้งสอง ไอ ดี เลยนะฮะ มี ไอ ดี นี้ก็มีเอเลน อีก ไอ ดี หนึ่งก็ มัน มันชื่อว่าอะไรอะ โอ้ ตายละ สมอง เอาใช้แข่งมา ใช้แข่งครับครับ อ่ะ ดู ดู เฮ้ย จะแพ้ไม่ได้นะ สร้างมาก่อนนะเฮ้ย อ้าว ไอไอดีเรานะฮะ มันมีธาตุน้ำแบกไง จำชื่อมันไม่ได้แล้ว โพไซดอนอ่ะ เออ มีโพไซดอนแบกนะฮะ มันก็เลย ฝั่งนั้นอะตัวที่ผมไม่ชอบที่สุดเลยน่าจะเป็นแอลิสแหละ ไม่รู้ผมตัดสินใจปั้นแม็กมันได้ยังไง คือไม่ใช่มันไม่เก่งนะ แต่ผมไม่ชอบแค่นั้นอะ แบบหักไปข้างหลังให้มันมารวม รวมตัวกันบัฟอะเออ ไม่รู้ ไม่เชื่อ ไม่เชื่อมันไม่เก่งนะ แต่ว่าแบบ มันเป็นได้ทั้งตัวแบกแล้วก็ตัวที่ทำให้เราปวดใจได้เหมือนกันเลยไอ้แอลิสเนี่ย ก็สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากฮะ สรุปเลยก็คือ อาซาคุงนะฮะ อยากสุ่มก็สุ่มนะฮะ เกียร์ก็ คอรองเท้า เอ้ยไม่ใช่คอ ธนู ธนูโล่กระเป๋านะฮะ คือ แร่มันยังไม่ได้เยอะมากไง ก็ อยากให้ใช้งานได้เต็มประสิทธิภาพก็แค่นั้นฮะ สำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ